ครับวันนี้มาเอ่อเร็วนิดนึงทำคลิปเร็วนิดนึง เป็นผ้าทอยกดอก เป็นลาย เอ่อเดินดิ้นทองนะครับเป็นลายดิ้นทองที่ผ้าพื้น เอ่ออันนี้เป็นลายตะวันฉายนานๆจะเจอสักครั้งนะครับเนี่ย รู้สึกจะมีแค่ผืนเดียว มีผ้าพื้น เป็นสีงาช้างสีครีมอ่อนๆนะครับถ้าถ้าว่ากัน จริงๆแล้วก็คือสีครีมอ่อนๆครับ เหมือนครีมเหมือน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 กุหลาบอ่อนๆอันนี้ใช้งานมงคลเหมาะนะครับหรือไม่ต้องใช้งานมงคลแล้วครับงานอะไรก็ใช้ได้นะครับตัดไปได้หมดอ่า เป็นผ้าพื้นอยู่ในตัวเลยอันนี้นะเป็นผ้าพื้นอยู่ในตัวเลย สวยไหมครับเห็นไหมครับเห็นเป็นดิ้นทองไหมครับ ทั้งผืนนะครับเกาะเชิงด้วย นะครับเกาะเชิงด้วย มีหน้านางตะหะ มีหน้านางด้วยอันนี้คุณจะตัดชุดตัดอะไรได้หมดเลยเห็นไหมครับเห็นเห็นสีทองในในในลายไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับนี่เกาะเชิง เกาะเชิงไม่ไม่เห็นอันนี้โชว์หน้านางอันนี้เกาะเชิงด้านล่างนะครับเห็นไหมครับเป็นดิ้นทองหมดเลยทั้งผืนนะครับมีทั้งผืน ทั้งผืนนะครับ ให้เห็นนะชัดๆกันเลย ถูกใจชอบใจหมายเลขอะไรหมายเลข เจ หนึ่ง เจ หนึ่งสี่เก้าสี่ นะครับ เจ หนึ่งสี่เก้าสี่ อ่าเอ่อเป็นลายเป็นลายเกาะเชิงดิ้นทองลายตะวันฉายนะครับลายตะวันฉายอันนี้เป็นผืนแรกสำหรับวันนี้วันนี้ก็มีตามปกติที่จัดมาก็คือเป็นผ้าทอยกแล้วต่อไปก็เป็นผ้าทอผ้าทอยกหกตะกอไอ้นี่มากกว่า นะมากกว่าหกตะกอเยอะ นะต้องใช้ช่างฝีมือจัดและยิ่งผืนนี้ด้วยนะครับเป็นลายตะวันฉายเนี่ยเป็นดิ้นทองอยู่ใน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 ดอกของที่ทอยกด้วยนะครับพิเศษตรงนี้ครับ ลองเข้ามาชมดูถูกใจค่อยค่อยติดต่อลุงชัยนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หกเดี๋ยวไปดูผืนที่สองกันครับสีใครที่ชอบสีเข้มๆสีดอกอัญชัน เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ผ้าผืนนี้เป็นทอยกหกตะกอ ลายทอยกลายพริกไทยดอกพริกไทย นะครับทอยกดอกพริกไทย แต่มัดหมี่มัดหมี่เป็นลายอภัสรา ครับอภัสราใครอยากรู้ความหมายว่าแปลว่าอะไรหมายถึงอะไรลอง search หาดูครับผมบอกไปก็เดี๋ยวก็จะลืมกันถ้าไป search หาปุ๊บจะรู้เลยว่าลายอภัสราเนี่ยบ้านนี้มีบ้านเดียวนะ ที่ที่ที่ทำลายพวกนี้ให้ ช่างคนนี้นะครับ ย้อมด้วยสีธรรมชาติ ครับย้อมด้วยสีธรรมชาติ พลิ้วเลยนะอันนี้บางพลิ้วเลยใครที่ชอบอ ความที่เป็นธรรมชาตินะครับได้สบายสบายเลย นะครับเห็นไหมครับมันเป็นสีดอกอัญชันสีคราม นะครับย้อมจากคราม บ้านนี้ช่างคนนี้เก่งย้อมครามเก่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครามเขาเลี้ยงเป็นเขียวได้ ยังแต่ของไม่มีนะครับของหมดแล้ว ที่ย้อมเป็นยามครามเขียวนะย้อม หมดแล้วอันนี้เป็น ย้อมสีธรรมชาติ เป็นย้อมสีธรรมชาตินะครับ ออกอมม่วงนิดๆอมชมพูหน่อยๆสีนะครับดูแล้วก็เข้าท่าเข้าทางดีเข้าท่าเข้าทางดีใครชอบแบบนี้ใครชอบสีแบบนี้ลองดูครับติดต่อลุงชัยมานะครับตามที่ที่อยู่ในหน้าหน้าคลิป เป็นผืนที่สองอันนี้อันนี้เพิ่งได้มาไม่นานนี้เองมาเพิ่งได้มาไม่นานนี้เองรู้สึกว่าจะมีอยู่คู่หนึ่งมั้งมันไปหนึ่งมันไปครึ่งหนึ่งละมันผืนหนึ่งละ หนึ่งชุดประมาณสี่ประมาณสี่เมตรโดยประมาณ ถ้าปกติปกติก็จะอยู่ประมาณสองเมตรสองเมตรบวกลบนิดหน่อยนะบวกลบนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นผ้าทอยกหกตะกอนทอยกลายพริกไทยดอกพริกไทยไอ้ดอกพริกไทยหกตะกอนบางทีแสงมันจะเปลี่ยนได้นะเพราะว่าแสงที่ตกกระทบน่ะ ผมย้อนแสงด้วยนะครับสถานที่มันบังคับ มันก็เลยบางทีมันก็เลยดู สีมันซ้ายสีหนึ่งขวาสีหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ที่ ตำบลที่แสงตกกระทบมันจะออกไปแล้วให้คุณมองยังไงแล้วคุณไปดูในในในโทรศัพท์คุณหรือในคอมคุณมันก็จะออกอีกสีหนึ่ง เพราะว่า เอ่อการการรับแสงของแต่ละยี่ห้อไม่ไม่ไม่เท่ากันดังนั้นถ้าออกเป็นวิดีโอน่าจะใกล้ใกล้เคียงกันผมก็เลยออกเป็นวิดีโออ่าอันนี้เป็นสีครามนะครับเป็นสีครามอ่าเป็นสีครามอ่าเดี๋ยวไปดูผืนที่สามกันว่าผืนที่สามเป็นอะไรผืนที่สามน่าจะเป็น สามตะกอละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับใช่เป็นสามตะกอเป็นผ้าลายโบราณเป็นผ้าลายโบราณอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเป็นโฮประยุกต์ เรียกผ้าเชิงแดงหัวแดงอันนี้ ด้านบนด้านล่างมีเชิง นะครับ ถ้าเป็นโฮสมัยก่อนถ้าเป็นโฮสมัยเดิมๆเลยก็เป็นไม่มีไม่มีเชิงอันนี้เขาประยุกต์มา เป็นลายโฮแล้วก็ตีกันนิวเหมือนเดิมนะครับตีกันนิวเหมือนเดิมที่เห็นเป็นเห็นเป็นรอยนี่แหละครับเห็นไหมครับเป็นเส้นขาววิ่งลงวิ่งลงเนี่ยเพื่อคุมลายคุมลายข้าง เปิดช่องไฟจะได้ดูเด่น นะครับจะได้ดูเด่นและตัดกับสีแดงส้มนะครับส้มแดง จะเรียกยังไงดีนะครับ ว่าจะแดงแจ๊ดก็ไม่ได้เพราะมันออกมาทางส้มด้วย และเชิงก็เป็นอย่างนี้นะครับเชิงเป็นอย่างนี้ เจ้านี้ผมบุกเข้าไปลึกมากนะครับบุกเข้าไปลึกมากไปไปเจอเข้าไปเจอแหล่งเข้าก็พอดีโควิดมาก็เลยไม่ได้เข้าไปหากันอีกเลยเขาไม่อยากให้เราไปเราก็ไม่อยากไปเขาก็ไม่มาหาเราแต่แต่ก็ติดต่อคุยกันนะครับคุยกันทางไลน์อยู่ เจ้าใหญ่ ผ้าเจ้าใหญ่ช่างตรงนั้นนะครับก็ก็คุ้นกันก็คุยกันอยู่เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวแล้วค่อยยังชั่วแล้วก็ว่าจะไปเพราะว่าตอนนี้มันระบาดเยอะเหลือเกินเออถ้าท่านท่านลูกค้าท่านที่รับชมลุงชัยอยู่ก็เราระมัดระวังด้วยนะครับถึงจะฉีดสองเข็มแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับเอ่อฉะนั้นต้องระวังตัวเองแล้วก็อย่าลืมมาตรการต่างๆที่เราต้องระวังสำหรับตัวเราถ้าเราไม่ระวังตัวเราเองไม่เป็นไรหน้าไม่เป็นไรหน้าเดี๋ยวเมื่อถ้ามีการระบาดครั้งใหม่ในเร็วๆนี้ คุณจะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น เท่านั้นเองไม่ยาก <laughs> ไม่ยาก ฉะนั้นตัวใครก็ตัวมัน ต้องต้องดูแลตัวเอง สำสำหรับผืนนี้สี่เมตรเช่นกันคุณจะตัดอะไรหรือจะไปแบ่งเพื่อนใส่ไปงานวัดงานบางานวัดงานวางานบวชงานอะไรได้ทั้งนั้นนะครับนะแต่สีมันออกคนรุ่นใหม่หน่อยนะ คนรุ่นใหม่หน่อยนะเขาเรียกว่าผ้าเชิงแดงหรือผ้าตีนแดงเลยแหละครับ หัวแดงตีนแดงเลยแหละครับ ต้องต้องใจกล้าๆหน่อยนะครับถ้าถ้าจะใส่ <laughs> นะเดี๋ยวไปดูผืนต่อไปผืนอีกผืนหนึ่ง ผืนนี้เป็น ดำเทา มันเป็นผ้าลายสก๊อตหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าทางนี้ก็เรียกว่าลายสลงนะหรือเรียกได้ได้สองอย่างลายสก๊อตลายสลง นะครับเพราะว่านุ่งเป็นสลงก็ได้ตัดเป็นเสื้อก็สวยลุงชัยเคยตัดเคยสับตัดเสื้อแล้วใส่ออกอัดคลิปให้ดูแล้ว สวยอันนี้เป็นเทาดำเป็นเป็นงานสั่งทอพิเศษนะครับมีผมคนเดียว ถามว่ามีเยอะไหมสำหรับลายเทาดำนี่มีมีพอประมาณแล้วก็มีลายเทาดำกับเป็นเส้นสีชมพูวิ่งอีกอีกเส้นหนึ่งนั่นก็พอมีนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ก็ตามอย่างอย่างที่บอกที่หน้าคลิปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าสีเทาดำสวยไหม ครับผืนนี้เป็นทอกระนิว อย่างที่เคยบอกนะครับว่าเป็นเส้น นะครับเป็นเส้นวิ่งลงเป็นเส้นวิ่งลงวิ่งลงที่เป็นกระนิวอันนี้เป็นลายโบราณเลย ใครที่ชอบคลาสสิกคลาสสิกต้องอย่างนี้ บ้านนี้ทอลายนี้ลายโบราณโบราณแบบนี้เก่ง ไปมัดหมี่อย่างอื่นไม่ได้เรื่องช่างคนนี้นะครับเฉพาะช่างคนนี้ แต่ถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยเก่ง ลายการการการแยง ลายปากกาสนัง ลายโกนกระเอ็ดลายกระแอะกระแซอะไรพวกเนี้ยครับตั้งหลายลายพวกนี้อันนี้เป็นภาษาเขมรหมดเลยนะครับถ้าเป็นภาษากลางอันนี้ก็คือโกนกระเอ็ดก็คือลูกออส ลูกออส ตัวน้อยๆนะครับพอเราจะเห็นเห็นไหมครับเป็นตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่แหละครับเขาเรียกโกนกระเอ็ด ลูกหลานมาแล้วนี่โกนกระเอ็ดลูกลูกออสลายลูกออสแล้วก็เป็นกระนิวนะครับเป็นกระนิวเป็นเส้นขาวที่วิ่งลงมานี่นะครับเป็นเส้นขาว อันนี้ใส่ อันนี้สี่เมตร สี่เมตรตัดชุดได้เลยสวยเลยอาจจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือจะ คนรุ่นใหม่ก็ได้นะครับคนที่ไม่ไม่ต้องสูงสูงอายุก็ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้ สำหรับ ผ้าผืนนี้ เพิ่งเข้ามาล่าสุด มาล่าสุด ก็เลยออกออกวันนี้นะครับขึ้นคลิปวันนี้ใครสนใจเดี๋ยวติดต่อเข้ามานะครับดูดูในในหน้าคลิปจะบอกไว้เลยมีภาพนิ่ง แล้วก็มีภาพที่เป็นคลิป วิดีโอ จะมันจะได้ไม่ตก กันเวลาติดต่อลุงชัยติดต่อทางไลน์นะครับศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก เราจะได้เห็นสีได้เห็นหมายหมายเลขได้เห็นภาพตรงกันไม่ผิดมันจะได้ไม่ผิดพลาด มีอะไรอยากจะถามว่าเออมันเป็น ผ้าย้อมอะไรเป็นยังไงเออจะได้อยากรู้รายละเอียดบางคนเอาไปเก็บก็มีนะ ลูกค้าผมหลายๆท่านเป็นเป็นคนที่เก็บผ้าไหมเก่าแต่ผ้าไหมเก่าเก็บผมไม่เหลือเลยนะไม่เหลือเลย มีแต่ว่าเก็บมาไม่ก็ประมาณสามปี สองปีสามปีแต่ต่ำลึกไปกว่านั้นไม่มีแล้วเมื่อก่อนยังมีแปดปีสิบปียังมีอยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับช่วงช่วงที่ขายดีนะขายหมดเลย ไม่ได้เก็บเอาไว้เลย ดังนั้นก็เลย ใช้ผ้า ช่างที่ทอแบบเก่าดีกว่าเขาไม่ทออย่างอื่นเขาไม่ทอมัดหมี่อย่างอื่น เขาทออย่างนี้ เนื้อแน่นเนียนเป็นไหม เป็นไหมจุนนะครับเป็นไหมจุนอันนี้เนียนมือดีผิวดีสวย สี่เมตร เดี๋ยว มาดูอีกผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่งเป็นลายโฮแต่ประยุกต์ เป็นเป็นผ้าเชิงแดงสวยขนาดไหนดีไหมน่าเตะตาน่าสนใจไหมเดี๋ยวไปดูกัน ครับผืนนี้ เป็นผ้าจะเรียกว่าลายสลงก็ได้ หรือเรียกสกอตก็ได้ตัดเสื้อก็สวย แต่ตัดชุดก็ดี มีสองเมตรกับสี่เมตร ใครจะเอาสองเมตรได้ครับเป็นสลงใครจะเอาสองเมตรได้ครับตัดเสื้อ ผมเคยตัดเสื้อแล้วใส่ให้ดูแล้วนะ สวยทีเดียวสำหรับท่านชายท่านหญิงก็ไปตัดได้ครับ คุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็ใส่ได้จะเป็นผ้านุ่งผ้าเสื้ออะไรก็แล้วแต่ สวยสีเทาดำสอดหางกระรอก เห็นไหมครับที่เป็นคลื่นเห็นไหมครับที่เป็นคลื่นอยู่ในเนื้อผ้าเห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่า สอดหางกระรอก มันเป็นเทคนิคขั้นตอนในการทอชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าปกติทั่วๆไปเขาจะไม่ทำกันจะทำเป็นผ้าบางชนิดเท่านั้น อันนี้ผืนนี้ตัดแล้วเท่ากับหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งผืนตัดได้ถ้าใครตัวเล็กๆ เขาเรียกอะไรทรงมาตรฐานเราก็ตัดชุดเดรส ได้นะครับหรือชุดอะไรอ่ะ แสกอะไรก็ได้นะครับสองเมตรโดยประมาณ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดผ้าพวกนี้ ผมสั่งมามากแต่ว่าขายไปก็ก็ก็เยอะละแต่พอดีมาติดโควิดพอดีก็เลยเก็บขึ้นมาเอามาเอามานำเสนอใหม่นะครับมีผมสั่งทำคนเดียวนะครับ เฉพาะอย่างนี้นะครับ มีอยู่สักประมาณ เยอะนะครับถือว่าเยอะตอนนั้นสั่งมาก็สักหกสิบแปดสิบประมาณนี้ครับประมาณผืนนะครับถ้าคิดเป็นผืนก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เหลือไม่มากละก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา มี ความคิ้วบางนะครับใส่แล้วสวย ถ้าไปตัดเสื้อ ถ้าไปตัดเสื้อต้องใส่ผ้ากาวอย่างดีมันจะบางหน่อยอ่ะมันจะสวยมากทีเดียวเป็นเป็นเสื้อเชิ้ตใส่เสื้อเชิ้ตก็ได้ถ้าไม่ถ้าไม่ให้มันเป็นเชิ้ตอย่างนี้คือมันไม่มีไม่มีซับในอ่ะนะครับไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้ไม่ลุ่ยนะครับเพราะว่าช่างเขาจะเย็บริมให้หมดนะครับเหมือนกัน ผืนสำหรับวันนี้มันมีอีกผืนหนึ่ง เป็นทอยกลูกแก้ว นะสีสีเหลืองสีเหลืองคล้ายๆจำจำปีนะครับจำปีหรือว่า กล้วยหอมนะครับตอนเริ่มสุกใหม่ๆอาจจะออกออกลักษณะนั้นเป็นคล้ายๆสีครีมอย่างนั้นนะครับกุหลาบอ่อนอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยไหมลุงชัยจัดมาปิดท้ายคลิปสำหรับวันนี้ไปดูกันครับ เห็นไหมครับเวลาเล่นแสงมันก็จะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งเนี่ยมันสีเหลืองครีมเหลืองเอ่อ กล้วยหอมสุกนะครับ หรือไม่ก็กุหลาบเหลืองกุหลาบอ่อนๆนะอันนี้ นะครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหรือขนมเปียกปูนก็จะเรียกว่าทอยกลายลูกแก้ว อาจจะมีลายลูกแก้วลายพริกไทยลายราชวัตรที่ทอยกนะครับสำหรับผ้าพวกนี้ ซึ่งไม่ค่อยจะจะเอาไปประกอบในผ้ามัดหมี่ก็ก็ได้ก็มีก็ก็มีเช่นกันอย่างพวกโขกตะกอยกดอกพริกไทย ราชวัตรน้อย นะครับลูกแก้วพริกไทย ลายดอกจะดอกมะยมดอกมะยมก็คือดอกพริกไทยแต่ว่า แต่ว่าฟืมมันเยอะกว่าดอกมันใหญ่กว่าเม็ดมันใหญ่กว่ามันก็เลยเรียกดอกมะยม ผ้าอันนี้มีสี่เมตร มีสี่เมตรนะครับเดี๋ยวมันจะออกเหลืองเดี๋ยวมันจะออกแล้วแต่แสงแต่ผมให้มันเล่นแสงมันก็จะออกขาวนิดนึงแต่จริงๆมันจะออกเห็นไหมเห็นเหลืองไหมครับนี่แหละครับเหลืองประมาณ กุหลาบอ่อนนะครับเหลืองเหลืองกุหลาบอ่อน เพราะว่าตอนนี้แสงจ้ามากบ่ายประมาณบ่ายโมงแสงถ้าเข้าทางหน้าบ้านนะครับ หมายเลข หมายเลขอะไรหมายเลข เอฟ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับศูนย์ เจ็ด สองอ่าถ้าฟังไม่ทัน ก็ดูที่หน้าภาพนิ่งในคลิปครับจะมีย้อนไปนิดนึงจะเห็นเลยแต่ละผืนจะบอกเลยภาพนิ่งสำหรับวันนี้ ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันยอดมันเป็นยังไงโควงโควิดใครที่ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มแต่ผมมาฉีดแล้วสองเข็ม ก็ก็อย่ามั่นใจนักนะครับอย่ามั่นใจนักเดี๋ยวมันจะพลาดถ้าเกิดมันมีการระบาดครั้งต่อไปใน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 เวลาในภายภาคหน้า เราจะได้ไม่เป็นหนึ่งในนั้น ที่เราปล่อยปละละเลยตัวเราเองนะครับต้องระวังไว้ก่อนจนกว่าเขาจะประกาศว่าปลอดภัยค่อยว่ากันใหม่นะผมลุงชัยก็เป็นห่วงท่านที่ได้รับดูรับชมลุงชัยแล้วก็เป็นลูกค้า ก็เอามาเตือนเอามาเตือนสติกันนะเอามาเตือนสติกันด้วยความห่วงใยครับขอให้ทุกท่านได้ปลอดภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะปิดท้ายด้วย คอยกลายลูกแก้วสี กุหลาบอ่อน